Z ที วี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราสองคนนะครับในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ ISUZU ครับ วันนี้ยังอยู่กันที่นี่เลยฮะ ISUZU โฟร์ บาย โฟร์ Land ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ
ครับ
ใครที่ชอบขับแบบออฟโรดต้องมาลองนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กับสถานีที่ สี่ ที่มีชื่อว่าอะไรฮะ
ครับ ฝ่าลำธารหินแล้วก็มีการเติมน้ำเข้าไปในระดับสัก แปดร้อยมิลลิเมตรครับ
ครับผมระดับน้ำนี่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เทคนิคการขับรถในการลุยน้ำแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่ยุทธสอน
ได้ครับ เรียนเชิญครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับมาที่สถานีที่สี่ครับพี่ยุทธครับอันนี้มีลำทุงลำธารด้วยต้องยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ด้วยสเปครถยนต์ครับ ก็คือว่า
ครับผม
Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นั้นสามารถที่จะขับฝ่าลำธาร
อืม
น้ำท่วมลึกที่ระดับ แปดร้อยมิลลิเมตร หรือจะให้เข้าใจมากขึ้นก็คือ แปดสิบเซนติเมตรก็ได้นะครับ
อืม
การขับรถผ่านสภาพที่เป็นน้ำท่วมลึกตรงนี้ก็หมายความว่านี่คือจุดที่ระยะความสูงของที่เป็นระบบกรองอากาศ
ครับผม
แล้วก็ท่อหายใจของความเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นคืออยู่สูงกว่านั้น เพราะฉะนั้น แปดร้อยมิลลิเมตร หรือ แปดสิบเซนติเมตร สบายมาก ก็เลยจำลองทางมาครับว่าถ้าเราขับรถในสภาพเส้นทางธรรมชาติ
อืม
ภายใต้การขับที่ขับเป็นน้ำอาจจะสภาพที่เป็นหลุมบ่อมีก้อนหินใหญ่
ครับผม ครับ
เทคนิคการขับเข้าสู่สถานีที่ สี่ ตรงนี้นะครับ ก็คือ
ครับผม
จะต้องฝึกใช้กำลังเครื่องยนต์ให้เป็น
อืม
แล้วก็อาจจะมีบางช่วงบ้างที่ต้องกดคันเร่งช่วยนะครับ
ครับ
เพื่อให้รถนั้นผ่านสภาพทางที่ด้านล่างที่มองไม่เห็น
ครับผม
เป็นหลุมบ่อ เป็นก้อนหินใหญ่
อืม อืม
ผ่านได้ด้วยความมั่นใจ
ครับผม
และสิ่งสำคัญที่เคยย้ำตั้งแต่ต้นครับว่าเทคนิคการขับที่ดีนั้นก็คือจะต้องวางมือบนพวงมาลัยอย่างถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ไม่กำเข้าไป
อืม
ถ้าเรากำพวงมาลัยแล้วก็จังหวะที่รถยนต์คันนี้ล้อหน้าไปปีนก้อนหินเกิดการหมุนตัวอย่างเร็ว
ครับ
อาจจะทำให้เรานั้นบาดเจ็บที่ข้อมือและนิ้วได้เพราะฉะนั้นก็คือจับแบบนี้นะครับ
อืม ครับผม
ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
พร้อมฮะนี่ครับเป็นการจำลองนะครับในการลุยน้ำลึกถึงแปดสิบเซนครับ
ครับ
นั่งไปด้วยนี่ตื่นเต้นไปด้วยลุยน้ำแล้วฮะลงไปในน้ำแล้วครับ
แล้วก็ทักษะอีกอันหนึ่งครับ ก็คือถ้าเราจะขับรถลงน้ำ
ครับ
ให้ใช้วิธีการคือหย่อนรถยนต์ลงน้ำช้าๆ
อืม
อย่าลงน้ำไปด้วยความเร็วนะครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นไม่อย่างนั้นรถยนต์อาจจะเกิดความเสียหายที่บริเวณด้านหน้าของรถยนต์ได้
ครับผม
น้ำอาจจะพัดมาโดนส่วนด้านหน้า แล้วก็ทำความเสียหายมาถึงตัวพัดลมแล้วก็หม้อน้ำได้นะครับ
อืม เรียกว่าค่อยๆหย่อนค่อยๆไปให้ผ่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าเกียร์เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
สี่ แอล เอาไว้
ใช่ครับแล้วก็เทคนิคการจับพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวางหัวแม่โป้งทั้งสองข้างบนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ให้ตัวพวงมาลัยอย่างคล่องแคล่ว ทีนี้จุดที่เป็นความง่ายครับก็คือว่าเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม ที่ให้แรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยทำให้ไม่ต้องกดคันเร่งเลย
ครับผม
มาด้วยรอบเดินเบาครับ
เนี่ยครับปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีใต้น้ำเราไม่รู้หรอกว่าเส้นทางข้างล่างเป็นยังไงด้วยซ้ำมองไม่เห็นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เทคนิคในการขับในสถานีนี้นะครับใช้ในชีวิตจริงได้แน่นอนเวลาเจอสถานการณ์น้ำท่วมหรือว่าบางครั้งเราต้องขับไปลุยในลำธงลำธารนะพี่นะครับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วครับในช่วง
ครับ ครับ ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณที่นี่ครับสนาม Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Land จังหวัดปทุมธานีครับครั้งต่อไปจะเป็นสถานีอะไรมีความยากขึ้นแน่นอนนะฮะติดตามได้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก